ครับอาจารย์ครับ
ครับผม
ครับ
เออติดงานไหมเนี่ย
ครับ
มีติดธุระไหมเนี่ย
อ๋อตอนนี้อยู่ในรถครับอาจารย์คุยได้ครับคุยได้ครับ
เออก็เลยเห็นพิมพ์มาหาเมื่อเช้าเนี่ย
ครับผมครับ
เป็นยังไงเล่าให้ฟังหน่อย
ก็คือฟังคลิปอาจารย์นะฮะสองคลิปอย่างที่ว่านะ
ครับ อืม
คือตอนแรกนั้นก็ เมื่อประมาณสัก2 อาทิตย์กว่าๆนะผมก็ฟังคลิปอาจารย์ไปเรื่อยๆแล้วก็ ที่โทร
โทรมาหาผมนะ
หาอาจารย์นะครับครับก็ที่มันรู้สึกว่า มันสว่างที่กลางหน้าอกนะอาจารย์
อืม
ตอนนี้ก็มันก็รู้ตัวตลอด
อืม
ก็ผมก็หลังจากนั้นผมก็ฟังไปเรื่อย
ตอนแรกมันรู้ตัวหรือยังตอนที่ฟังตอนแรกๆอ่ะ
ยังเลยครับยังเลยอาจารย์เพราะผมก็
อ๋อ อ๋อพอฟังผมไปเรื่อยๆแล้วมันรู้ตัวขึ้นมาเรื่อย
ฟังของอาจารย์ได้สัก2-3 คลิปแรกอะครับ
ๆอืม
มันก็รู้ตัวเลย
อืมมันรู้ขึ้นมาเองเลยใช่ไหม
เพราะว่า รู้ขึ้นมาเองเลยเพราะว่าหลังคือก่อนหน้านี้ผมก็ นั่งสมาธิแล้วก็เดินจงกรมบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับอาจารย์
อืม
เสร็จแล้วก็พอฟังเริ่มฟังของอาจารย์2-3 คลิปปุ๊บมันก็ รู้ตัวเลยรู้ตัวอัตโนมัติขึ้นมา
เขาเรียกว่าตื่น เขาเรียกว่าตื่นขึ้นมาเลย
ครับครับ
แล้วไงต่อครับ
ตอนนี้ก็ หลังจากนั้นผมก็ มันก็รู้ตัวอยู่ตลอดแต่ว่ามันก็เบาลงเบาลงอะไรอย่างเงี้ยอย่างที่ เคยโทรไปหาอาจารย์แล้วก็ไลน์ไปหาอาจารย์แล้วอาจารย์บอกว่า คล้ายๆว่าผมออกไปอยู่กับความคิดอะไรอย่างเงี้ยครับผมเพลินกับความคิดอะไรอย่างเงี้ย
อ่าใช่ อืม
ผมก็เลย พยายามที่จะละความคิดอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ
เสร็จแล้วผมก็ฟังของอาจารย์มาเรื่อยคราวนี้มาฟังเอาเมื่อวานตอนเช้าเนี่ย
ครับ
นั่งฟังเอาสองคลิปอย่างที่ว่านะครับ พอคราวนี้มาได้ยินว่าอาจารย์ที่บอกว่า รู้ก่อนคิด
ครับ
รู้ก่อนคิดคราวนี้ผมก็ คือผมฟังมาก่อนหน้านั้นผมไม่เข้าใจว่ารู้ก่อนคิดคืออะไร
อืม
คราวนี้พอเมื่อวานตอนเช้าพออาจารย์ว่ารู้ก่อนคิด ผมก็ว่าที่อาจารย์เฉลยว่าอะไรนะว่าแค่รู้ตัวอยู่ก่อนเนี่ย
อืม
แล้วก็พอ จะคิดอะไรพอจะพูดอะไรเนี่ย
อืม
ก็รู้อะไรอย่างเงี้ยก็อย่างนั้นผมก็เลย ลองพูดออกมา ลอยๆเนี่ยจะ
ครับ
พอพูดออกมาลอยๆปุ๊บเหมือนกับ อะไรนู้นมันพุ่งขึ้นมา
อืม
คราวนี้ผมเห็นมันแป๊บเดียวอาจารย์
อืม
แวบเดียวมันพลิกคราวนี้โอ้ยจะเป็นลมเลยผม
อืม
มันรู้สึก หน้ามืดแค่นี้จะเป็นลมคราวนี้พอหลังจากนั้นเนี่ย พอผมพูดออกมาอีกเนี่ย มันเหมือนกับว่ามันแยกส่วนกันเลยระหว่างความรู้สึกตัวผม
อืม
กับไอ้สิ่งที่ผมพูดเนี่ย
อืม
มันคนละอย่างกันเลยมันไม่มายุ่งเกี่ยวกันเลยมันคนละไอ้นั้นกันเลย
อ่า
ครับตอนนี้ก็
และและไอ้ที่มันรู้สึกตัวเนี่ยมันเกี่ยวกับอะไรไหม
มันไม่เกี่ยวกับอะไรแล้วอาจารย์ มันไม่เกี่ยวกับอะไรมันก็อยู่ของมัน
มันไม่ปรุง มันไม่ปรุงแต่งอะไรมันไม่ได้คิดอะไรไม่ตัวเนี้ย
ไม่ได้คิดอะไรมันไม่เกี่ยวข้องกันเลยอาจารย์
อืมอืม
ครับ
เออแล้วไงต่อ
คราวนี้พอหลังจากนั้นพอ คิดอะไรมันเหมือนกับ เรารู้ก่อนที่มันจะคิดอาจารย์
อืม
คือพอมันจะคิดอะไรมันก็รู้
อืม อืม
นั่นแหละผม ก็เลยงง
เออ
ประมาณตอนเช้าเลยผมก็เดี๋ยวผมรอสักวันหนึ่งก่อนลองดูว่ามันเป็นยังไงก็เลยพอว่าวันนี้ก็เลยโทร พิมพ์ไปบอกอาจารย์ดีกว่าว่าเป็นอย่างนี้
เออหลุดแล้วมันหลุดแล้ว
อ๋อมันหลุดแล้วใช่ไหมอาจารย์
เออมันหลุดออกจากความเป็นตัวตนแล้วอุจักสังขารเนี่ยทีเนี้ยฟังผมไปเรื่อยๆแล้วมันก็แจ้งชัดแจ้งชัดขึ้นเองทีเนี้ย
อ๋อ
มันพ้นแล้วอืม
ครับ ครับก็ฟังไปเรื่อยๆนะอาจารย์
ไอ้ที่ตัวที่คุณเห็น ตอนบัฟเดียวนั่นแหละเขาเรียกว่าเห็นตัว เห็นที่มันเป็นตัวตนตัวสัตตนังถ้าผมใช้ภาษาสัตตนังหรือในช่าง มันก็เลยแยกฝังเลยหลุดตรงนั้นเลย
ครับครับ ครับแป๊บเดียวจริงๆนะไม่แทบไม่นั้นเลยแป๊บเดียวปุ๊บมันพลิกเลย
อืมใช่
มันคนละเรื่องเลยพอมันปุ๊บ
ถูกไอ้สิ่งที่เราตอนแรกเนี่ยมันเป็นเรื่องปรุงแต่งหมดเลยมันคนละเรื่องเลยตอนเนี้ย
ครับ
อืม มันคนละแบบที่เราเป็นตอนนั้นมันยังมีรู้มีเราใช่ไหม
ใช่ใช่อาจารย์
อืมแต่ตอนเนี้ยมันรู้มันไม่มีเราแล้วมันพูดยากลำบากอธิบายยากไอ้ตรงเนี้ย
มันพูดยากมันหาเรายากแล้วตอนนี้ อ่ะ
เออ
ครับ แล้วนึกก็ไม่ค่อยออกหรือว่ายังไงอาจารย์มันเป็นแบบนี้เหรอ
เออ ใช่ใช่
นึก เรื่องเก่าเรื่องอะไรอย่างเงี้ย
เอามันปิ้นออกมาทีเดียวอ่ะตอนที่คุณเห็นบาสเดียวเนี่ยมันพุ่งออกมาหมดแล้วมันจะเป็นนึกเรื่องเก่าเรื่องอะไร
มัน
นึกไม่ค่อยได้หรอก
อ๋อนึกไม่ค่อยได้
เออมันดับสัญญาตัวไหนมันดับสัญญาจิต ดับตัวอุปทานเลยข้างในตัวตัณหาอุปทานนะ แต่ว่ามัน
อ๋อ
ของคุณมันต้องเคลียร์ไปอีกหน่อยนึงต้องฟังไปเรื่อยๆ มันถอนออกมาหมดแล้ว
ต้องฟังอีกนะอาจารย์
เออฟังจนมันรู้ทั้งหมดอ่ะ
อ๋อครับครับ
ฟั งผมไปอ่ะเรื่องขันธ์ห้าเรื่องอะไรฟังจนมันรู้ทั้งหมด คือมันพ้นมันหลุดไปแล้วมันหลุดไปแล้วแต่มันเคลียร์ตัวเอง
ครับครับ
อืมอืมเนี่ยสาธุด้วยอาการแบบนี้แหละอืม
ครับครับอาจารย์
ครับเอออนุโมทนาด้วยเออเนี่ย
ครับก็ขอบพระคุณอาจารย์มากๆเลย
ครับ
โอ้ย
เออ นั่นแหละทีนี้ไม่ต้องให้อาจารย์ปลดล็อกมันปลดล็อกเองแล้วนั่น
อ๋อมันปลดแล้วใช่ไหมอาจารย์
ใช่มันเห็นเองมันเจอเองแต่ว่าตัวนั้นอ่ะตัวที่ผมมักจะพูดบ่อยๆว่าสัตตนัง หรือนายช่างหรือมโน
ครับ
ตัวที่มันเป็นความเป็นเราเป็นเขาทีนี้มันกลายเป็นรู้ที่มันเหมือนไม่มีเราไปเลย
ครับใช่ใช่อาจารย์มันรู้
อืม อืม อืม
เออ
มันปรุงแต่งอะไรก็ไม่ได้มันนึกคิดอะไรมันไม่ขี้เกียจคิดขี้เกียจนึกไอ้ตัวเนี้ยมันไม่ค่อยจำอะไรด้วยเนี่ย
มันไม่อยากคิดมันไม่อยากไอ้นั้น
อืม อืมมันสงบอยู่ในตัวมันเองเลย
มันอยู่สงบอยู่ในตัวใช่
ใช่แล้วมันก็รู้ในตัวของมันเอง
ครับ
สติมันก็สมบูรณ์ของมันเองเนี่ย มันก็รู้
ใช่มันเป็นของมันเอง
เออ อืมเนี่ยมันต้องอย่างนี้เลยฟังคลิปเขา ฟังมันต้องฟังให้หลุด
ฟัง นั่นแหละผมฟังแบบที่อาจารย์ว่าไม่ได้คิดไม่ได้อะไรผมก็โน้มผมดูในข้างในอย่างเดียว
อืม อืมนั่นแหละเนี่ยผมอัดคลิปเสียงนะเนี่ยผมจะเอาเข้าไปในกลุ่มเพื่อเป็น วิทยาทานให้คนนะได้รู้ว่าฟังยังไงมันถึงจะเกิดปัญญามันถึงจะเกิดความตื่นรู้และเกิดเข้าไปเห็นไอ้ตัวที่เราหลงที่เราปรุงแต่งข้างในเนี่ยเราไปติดสภาวธรรมตรงนี้หมดเลยถูกมันหลอกหมด
อ๋อ ครับครับ ครับ
อืมมันต้องปิ้นออกมาอย่างนี้
ครับ ครับครับอาจารย์
อืม ครับ ก็ ดีแล้วแหละผมก็อนุโมสาธุด้วยอนุโมทนาสาธุด้วย
ครับครับครับ
ครับเออ
ครับขอบคุณอาจารย์มากๆครับ
ครับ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 โอเค
ครับครับสวัสดีครับ
แค่นี้ก่อนเนาะครับครับสวัสดีครับ
ครับผมครับครับ